ตอนนี้ทองแหมซื้อจะไม่ได้แล้วเนาะ
โอ้โฮ
70,000 กว่าบาทอ่ะ70,000เท่าไหร่อ่ะ
พุ่งไม่หยุดเลยอะ
73,000นะ
ประมาณนั้น
ทองแท่งทองรูปพรรณราคาก็จะแตกต่างกันนะแต่มันไกลเหลือเกินไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อมสำหรับหลายคนนะคะ
ครับ
อ่ะล่าสุดคุณนะโมเจ้าของร้านรับซื้อทองคำในจังหวัดสระบุรีรับซื้อทองคำมีคนเอาทองมาให้ดูกันเยอะแยะพอดูปุ๊บบอกเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
นี่มันทองเปอร์เซ็นต์
อ้าว
ทองเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงไปดูค่ะ
ชุบอยู่นะเหลืองอลามเลยนะครับเหลืองมากเหลืองอลามมากชุบอยู่เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเอาทองที่ชุบออกจะเป็นสียังไงไปดูกันครับ ออกแล้วนะครับ แค่แดงๆนะครับ ขอดูหน่อยครับออกเขียวๆนะครับ เหลืองๆนะครับนี่ดู อ่ะช่างถือนี่หน่อย นะครับ สีจะไม่ค่อยต่างกันมากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสีจะไม่ค่อยต่างกันมากเปรียบเทียบสีทองปกตินะครับนี่ครับอันนี้เหลืองอลามนะครับอันนี้จะแบบอมขาว นะครับแบบนี้ 75% แน่นอน
โอ้ยตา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 ยทองเปอร์เซ็นต์เขาเปรียบเทียบให้ชัดๆเลยเนี่ยทองที่เปอร์เซ็นต์สูงๆมันจะเหลืองอร่ามเลยและดูสินี่ที่ผ่านกระบวนการในการตรวจสอบมันจะเป็นแบบนี้
ยังไงอะ เออ อ๋อ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคลิปนี้นะคะคุณนะโมบ้านช่างทองค่ะโพสต์คลิปเตือนภัยใน TikTok เลยนะคะบอกมีผู้ชายอยู่คนนึงเขาบอกพี่ช่วยดูให้ผมหน่อยผมซื้อแหวนทองคำมาบอกว่าเป็นทอง 90% แต่ความจริงไม่ถึงค่ะเจ้าของแหวนเล่าให้ฟังนะคะคือก่อนปีใหม่เนี่ยไปซื้อแหวนทองน้ำหนัก1 บาทมาจากร้านทองแห่งหนึ่ง
ครับ
ร้านทองเขาบอกเอาไปเลยนี่คือทอง 90% ซื้อมาในราคา 73,000 บาท
โอ้โฮ 73,000
73,000 ใช่น้ำหนักอยู่ที่
อะฮะ
15.5 กรัมก่อนที่นะโมเนี่ยเขาจะเอาไปชั่งชั่งน้ำหนักดูเอ้ยตรงแฮะ 15.5 กรัมแต่เปอร์เซ็นต์ทองไม่ตรงค่ะคือในบิลเนี่ยลงไว้ว่าทอง 90% ไงแต่พอวัดไปวัดมาผ่านกรรมวิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่คุณผู้ชมเห็นมาสักครู่เนี่ย 75% เท่ากับว่าอะไรทอง 18K และทีนี้พอเอาแหวนไปพ่นผิวที่เคลือบออกเปอร์เซ็นต์ทองมันก็ลดลงไปอีก
ครับ
สรุปแล้วเหลือเพียงแค่ 63% น้อยและถ้าเกิดขายให้กับร้านนะโมบ้านช่างทองตามราคาทองเมื่อวานนี้ราคาที่ได้จะอยู่ที่
เหลือน้อยมากเลยนะ 60,000กับอีก570บาท
ขาดทุน
ขาดทุนดิฮะซื้อมาตั้ง 73,000 ถูกไหม่
เพราะว่าตอนนี้ ใช
อื้อฮือ
และตอนนี้ราคาทองเป็นไงคะ
รูปพรรณอยู่ที่ 73,400 ทองคำแท่งอยู่ที่ 2,600
โอ้ยตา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 ย
โอ้โห
กุมขมับเลยนะคะ ทีนี้นักข่าวช่อง8ของเราก็เลยไล่เช็คไล่สอบถามไปที่คุณรังสิตแดงโสภาเจ้าของร้านนะโมบ้านช่างทอง อยู่ที่เสาไห้ที่สระบุรีนั่นแหละค่ะร้านนี้ดังมาก คุณนะโมก็ดังมากเขาก็เล่าให้เราฟังนะคะเขาบอกแหวนลักษณะนี้ค่าแรงมันจะไม่ได้สูงหรอกแต่ของลูกค้าคนนี้ที่เขามาอัดคลิปเนี่ยนะเขาบอกว่ากับโดนค่าแรงและค่ากำเนิดไปเกือบ 20,000 บาทราคาขายบวกค่ากำเนิดตามเปอร์เซ็นต์ทองและราคาในวันที่ซื้อควรจะอยู่ที่ประมาณ 56,000 บาท เจ้าของร้านนะโมบ้านช่างทองบอกเลยนะคะบอกตอนนี้มีผู้เสียหายจากร้านทองร้านเนี้ยซึ่งขายทองไม่ตรงกับน้ำหนักแต่คิดราคาเต็มมีผู้เสียหายในกลุ่มไลน์เนี่ยประมาณ200 คนนะ
ครับ
โดนกันทั่วหน้าเลยคือน้ำหนักทองอยู่ที่ 60-75% มันไม่ใช่ 95% เหมือนที่เขาอ้างหรือว่าเอาไปขายกันตามท้องตลาดโน่นแน่แต่ดันไปคิดเขาราคาเต็มไง
น่ากลัว นี่ไง
รวมไปถึงค่ากำเนิดด้วยคือฟันไปเน็ตๆเลย
โอ้โห
บาทละประมาณ 20,000 โดนฟันกันไปอ่ะ
ครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องระวังเลยนะเดี๋ยวลองฟังคำเตือนจากคุณนะโมหน่อยคุณรังสิตเจ้าของร้านนะโมบ้านช่างทองนะฮะ
ค่ะ
ในบิลเขาบอก ในบิลของลูกค้าเนี่ยที่ได้คือ 90% ครับ
ค่ะ
พอในบิลได้ 90% เนี่ยเราก็เลยบอกกับลูกค้าว่า ให้ลูกค้าเนี่ยได้ติดต่อทางร้านเองได้ไหมจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ใช่รายแรก คุณไม่ใช่รายแรกของร้านนี้นะครับที่โดนนะครับที่โดนมีหลายท่านนะครับ
อืม ค่ะ
โดนเยอะแล้วนะครับในผลงานของร้านเนี้ยนะครับ
ร้านเดิมเนี่ยใช่ไหมคะ
เราก็เลยได้
เป็นร้านเดิมเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ เป็นร้านเดิมเลยแต่ที่ร้ายยิ่งกว่านั้น เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือทองที่ออกมาเนี่ยออกมาขายให้กับลูกค้าเนี่ยกลายเป็นทอง 80% แต่ขายเป็น 96.5 บวกค่าแรงเพิ่มบวกค่าเพชรเพิ่มบวกค่ากำเนิดเพิ่มอีกนะครับอันนี้คือสิ่งที่แบบโอ้โหมันยิ่งกว่าทอง 96.5 อีกราคา
โอ้โหดูสิอันนี้เป็นความรู้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ซื้อร้านไหนต้องแบบดูกันให้ดีๆเลยนะโอ้เจ้าของร้านนะโมบ้านช่างทองบอกเลยนะคะตอนนี้มีลูกค้าที่เขาถูกหลอกขายแหวนทองคนในคลิปนั่นแหละเขาก็กำลังตัดสินใจอยู่เลยอ่ะขายดีไม่ว่าจะเอายังไงดีอ่ะ คือหรือว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีเลยนะ
จริงๆถ้าสมมติว่าร้านเขายืนยันว่ามันเปอร์เซ็นต์ทองมันสูงอ่ะ แล้วมีใบรับรองอ่ะอันนี้แจ้งความได้
เพราะมันมีหลักฐาน
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เอาคลิปนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดูด้วยเนาะเพราะว่าเอาจริงๆมันมีผู้เสียหายคนอื่นนะไม่ใช่แต่คุณพี่ท่านนี้คนเดียวนะ
ครับ
แล้วทางต้นทางอ่ะก็คือทางร้านเนี้ยเขาก็อ้างบอกว่าเฮ้ยแบบเดี๋ยวจะคืนเงินให้เต็มจำนวนนะ คือตอนนี้เจ้าของร้านเขารู้แล้วล่ะ ว่าแต่ละคนน่ะที่ซื้อทองไปกับเขาเนี่ยเขารู้ความจริงแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ทองมันต่ำแล้วเขาก็เลยขู่มาลักษณะแบบนี้ หรือมันคงมีข่าวรั่วทางนี้ก็ไม่อยากมีปัญหาค้าขายมั้งเดี๋ยวก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวจะคืนให้คืนเงินให้
ครับ ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันคุณผู้ชมวันนี้เป็นข่าวแค่นี้ก่อน
ใช่เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะครับแต่ว่าต้องย้ำเตือนนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาซื้อทองที่ร้านทองต้องมีใบรับรองแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีโค้ดประทับอะไรอย่างเงี้ยนะของแต่ละร้านเนี่ยให้ดีด้วยซึ่งไอ้หนังสือใบรับรองเนี่ยมันจะบอกได้เลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่เอามาใช้เป็นหลักฐานได้โหบอกตอนแรก
ใช่ ค่ะ
90% พอมาเช็คดู 75% เองอะ
โอ้
ขาดทุนอีก
เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกมากนี่คุณผู้ชมบอกว่าผมก็ซื้อมาเหมือนกันครับ199ครับเหลืองอร่ามเลย
<laughs> ใส่ระวังกันด้วยนะพี่นะ
มันจะยังไงครับ ไอ้บางคนใส่แล้วสวยก็มี
<laughs> ไม่แต่กลัวแบบเดี๋ยวเขาเห็นว่าเป็นของจริงแล้วเขาจะถูกทำร้าย
ยุคนี้สมัยนี้ไว้ใจไม่ได้